บอกว่าเดี๋ยวไปติดตามข่าวแรกกันก่อนเลยข่าวของคุณหนิงปณิตาเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ
เมื่อเช้าวานนี้นะฮะได้เดินทางไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะฮะพร้อมกับทนายความเพื่อมาตามศาลนะฮะซึ่งว่าเป็นนัดแรกนะศาลนัดเป็นนัดแรกในคดีที่คุณหนิงนี่แหละเป็นโจทยื่นฟ้องหญิงสาวซึ่งเป็นบุคคลที่3 ในข้อหาละเมิดแล้วก็เรียกค่าเสียหายกับบุคคลที่3เนี่ยแหละ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้นะฮะคู่กรณีไม่ได้เดินทางมาศาลนะก็ส่งเพียงแต่ทนายความมานะฮะ
ค่ะ ค่ะซึ่งคุณหนิงนะคะก็ได้เปิดใจว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในสังคมมากมายคนที่เจ็บปวดเองก็คือคนที่เป็นภรรยาหลวงเนี่ยแหละที่เป็นฝ่ายถูกกระทำก็เลยอยากจะใช้กฎหมายข้อนี้ให้เป็นประโยชน์ดีกว่าใช้วิธีอื่นๆที่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยความรุนแรงนะคะและคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นที่อาจจะหาทางออกไม่ได้ด้วยนะคะโดยคุณหนิงค่ะบอกว่าตั้งแต่ยื่นฟ้องไปเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณีตอนนี้เนี่ยเรื่องราวก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย ไม่มีอะไรต้องกังวลก็จะขอเดินหน้า move on ต่อไปนะคะ ขณะที่ค่ะ
ขณะที่ทนายความบอกว่าไงบอกว่าสิ่งที่พี่หนิงเรียกร้องเนี่ยแหละเขาบอกว่ามันคือความเสียหายที่คุณหนิงได้รับซึ่งก็เป็นยอดเงินก็ทนายความก็ยอมรับว่าสิ่งที่เรียกร้องไปก็ยอดเงินสูงพอสมควรนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่เรื่องเงินอ่ะมันไม่ใช่เรื่องสำคัญเขาบอกว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกของคุณหนิงนั่นแหละที่ได้รับผลกระทบนะฮะพร้อมกับบอกว่าเขามั่นใจนะมั่นใจกับหลักฐานเพราะคุณหนิงอ่ะได้รวบรวมหลักฐานมาพอสมควรแล้วนะฮะหลังจากเนี้ยศาลก็จะได้นัดทั้งคู่นี่แหละมาไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่งวันที่4
อืม ค่ะ
กรกฎาคมนะฮะเวลาบ่ายโมงซึ่งวันนั้นน่ะคิดว่าคู่กรณีน่าจะมาเจอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้คุณหนิงก็ยังได้เผยถึงสภาพจิตใจตอนนี้นะว่าตัวเองก็โอเคมากขึ้นนะฮะหลังจากได้กำลังใจจากทุกคนนี่แหละตอนนี้ก็เดินหน้ามุ่งมั่นทำงานแล้วก็ move on นะฮะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดสำหรับชีวิตและตัวเองแล้วก็ลูกสาวในอนาคตด้วยส่วนเรื่องที่จะเกิดขึ้นนั่นแหละก็ขอใช้ข้อกฎหมายให้เป็นประโยชน์เขามั่นใจในทนายแล้วก็หลักฐานที่ตัวเองมีส่วนความคืบหน้าเรื่องหย่ากับคุณจินเนี่ยคุณหนิงไม่ได้ตอบเป๊ะๆนะแต่เขาก็บอกว่าเนี่ยได้ตกลงกันไว้อะก็ตกลงกันเหมือนเดิมก็ยังทำเหมือนเดิมทั้งสองก็คงยังต้องทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะฮะ
อืม อืมอืม ค่ะ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณหนิงกันฮะ
สิ่งที่เรียกร้องไปก็เป็นความเสียหายที่คุณหนิงได้รับนะครับอาจจะไม่ใช่
เป็นเท่าไหร่ยังไงครับ
เป็นยอดตัวเงินที่ค่อนข้างพอสมควรแต่ตัวเงินจริงๆไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญนะครับสำหรับคุณหนิงอาจจะเป็นเรื่องความรู้สึกที่ผลกระทบที่ได้รับมากกว่า
สิ่งที่หนิงต้องการคือนอกจากแบบค่าเสียหายแล้วจะมีแบบอยากให้เขาขอโทษหรือว่าอะไรยังไงไหมฮะ
หนิงต้องการให้เขาขอโทษอะไรไหม
อันนั้นหนิงว่าเดี๋ยวไว้อยู่ในกระบวนการขึ้นอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วเดี๋ยวหนิงขอให้รอจนถึงวันที่ไกล่เกลี่ยก่อนละกันค่ะเพราะจริงๆนึกว่าวันนี้เนี่ยนัดจะมีการมาเจรจาพูดคุยกันแต่ก็ไม่ได้รับการมาเจรจาพูดคุยยังไงรอให้มีโอกาสได้พูดคุยก่อนละกันค่ะ
ถามได้ไหมคะว่าแบบเรามั่นใจใน หลักฐานพยานอะไรมากน้อยแค่ไหน
ก็พอสมควรนะครับคิดว่ามั่นใจพอสมควรเพราะว่าพี่หนิงก็เก็บหลักฐานมาตลอดคุณหนิงเก็บรวบรวมพยานหลักฐานมาได้ระยะหนึ่งแล้วพอสมควรแล้วครับ
สิ่งที่ยังวิตกกังวลมีอะไรบ้างคะ
ไม่มีค่ะ วันนี้ทุกอย่างก็คือ move on ค่ะ
ขออนุญาตถามว่าตั้งแต่ที่หนิงแจ้งว่าจะดำเนินการกับทางคู่กรณีอะค่ะทางพี่เจหรือทางคู่กรณีเขามีการได้มาพูดคุยหรืออะไรกันนอกรอบไหมคะ
หมายถึงนี่ถามหนิงเหรอคะ
ครับผม
กับตัวหนิงเองไม่มีค่ะ
ถ้าเกิดเขามาไกล่เกลี่ย
ก็วันนี้เขาไม่ได้มาค่ะ
ถ้ามีการคุยกันนอกรอบตกลงกันอะไร
ก็คือตอนนี้มันอยู่เป็นกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ต้องขึ้นเป็นกระบวนการยุติธรรมค่ะ
ความรู้สึกณวันนี้ได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
ก็ได้รับกำลังใจจากทุกคนหนิงโอเคแล้วก็อย่างที่เห็นแหละหนิงก็มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานแล้วก็ move on ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดสำหรับชีวิตของหนิงในอนาคตแล้วก็ชีวิตของลูกหนิงในอนาคตแค่นั้นเลยค่ะ ส่วนเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้ววันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามี กระบวนการยุติธรรมมีข้อกฎหมายเราก็ใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์แล้วหนิงก็มีทนายที่เก่งมากๆในเรื่องตรงนี้เลยหนิงก็มั่นใจในตัวทนายหนิงมากกับหลักฐานที่หนิงมีอยู่ค่ะ
พี่หนิงในการดำเนินคดีครั้งนี้คืออย่างไร
ความตั้งใจในการดำเนินคดีเหรอคะหนิงรู้สึกว่า ปัญหาเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยเยอะแยะมากมายไปหมดแล้วคนที่เจ็บปวดคือคนที่เป็นภรรยาหลวงแล้วถูกกระทำ ในสังคมไทยเยอะมากๆหนิงอยากให้กฎหมายข้อนี้เป็นกฎหมายข้อหนึ่งที่ ให้ทุกคนรู้จักกฎหมายข้อนี้แล้วลุกขึ้นมาใช้กฎหมายข้อนี้ให้เป็นประโยชน์ใช้วิธีทางกฎหมายดีกว่าใช้วิธีอื่นๆที่มันมีกันอยู่แล้วก็สุดท้ายมันจบลงเอยด้วยสิ่งที่แบบ เป็นความรุนแรงอะค่ะ
แสดงว่าอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งธงของเราที่อยากให้เป็นแบบคดีตัวอย่างด้วย
หนิงไม่ได้คิดขนาดนั้นหนิงคิดแค่ในส่วนของหนิงว่าในส่วนของหนิงหนิงคิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับอีกหลายๆท่านที่หาทางออกในเรื่องนี้ไม่ได้ค่ะ
ความคืบหน้ากับคุณสามีเป็นยังไงบ้าง
เหมือนเดิมค่ะ
ข้อตกลงใดๆที่คุยกันไว้มันมีการตกลงกันเรียบร้อยดีไหมหรือติดขัดตรงไหนยังไง
ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นเหมือนเดิมทุกประการค่ะก็อย่างที่หนิงบอกว่าทำหน้าที่ของการเป็นพ่อและเป็นแม่ของน้องให้ดีที่สุดอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดและหนิงเชื่อว่าทุกๆครอบครัวไม่ว่าครอบครัวไหนก็แล้วแต่ที่มีปัญหา อันนี้ก็คือต้องเป็นธงอันหนึ่งในใจ ว่า เราสองคนจะมีปัญหากันยังไงก็แล้วแต่ทำหน้าที่การเป็นพ่อและแม่ให้ดีที่สุดหน้าที่อื่นให้เป็นเรื่องอย่างของหนิงเองหนิงก็ให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมในเรื่องของการจัดการค่ะ
อาจจะบอกกำลังใจอะไร คนที่ให้กำลังใจพี่หนิง
ถ้าหญิงยิ้มออกเลยถ้าโดนถามแบบนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆจริงๆทุกวันนี้ก็ยังได้รับแบบ
กำลังใจ
มากๆขนาดเดินทางไปต่างประเทศแบบคนไทยที่อยู่ที่นู่นทุกคนก็ที่เจอที่เคยรู้จักไม่รู้จักก็เดินมากอดอะไรอย่างเงี้ย ก็กำลังใจคือสิ่งที่ดีที่สุดและอย่างที่หญิงบอกว่าก็ move on ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ศาลที่เมื่อหนิงเปิดใจนะฮะเจ้าตัวบอกเลยนะชอบนะที่เขาบอกว่าเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
ปัญหาดังกล่าวมันเกิดขึ้นในสังคมมากคนที่เจ็บปวดก็คือคนที่เป็นภรรยาหลวงซึ่งเป็นฝ่ายถูกกระทำเขาก็เลยอยากจะบอกว่าเนี่ยคนที่เป็นภรรยาหลวงก็สามารถใช้กฎหมายข้อนี้ในการดำเนินคดีได้เพื่อให้เกิดประโยชน์นะ
อืม ใช่ อืม ค่ะ